เวลามันเกิดการ crash มันจะเป็นยังไง มันอาจจะมาถึงราคาตรงนี้ได้ อันนี้คือในกรณีของ worst case นะครับ ก็คือราคาจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ อยู่ที่ประมาณ 19,300 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาวิเคราะห์ให้ดูเนาะ เพราะว่ากราฟแท่ง day ปิดแล้ว แล้วผมก็เริ่มพอมองเห็นภาพรวมโดยรวมแล้วนะครับ ก็อย่างที่ผมวิเคราะห์ไปนะครับว่าตอนนั้นที่ผมลงคลิปที่แล้วว่ามันจะเป็นการขึ้นหลอกเนาะ ทีเนี้ยทุกคนก็เริ่มเห็นภาพแล้วนะครับ ว่ามันเป็นการขึ้นหลอกจริง ๆ แล้วมันก็ตกลงมา แล้วทีเนี้ยเราจะมาดูอะไรต่อได้บ้าง ก่อนที่เราจะหาจุดเข้าซื้อผมอยากให้ทุกคนมาดูภาพรวมใหญ่ก่อนนะ เราอย่าเพิ่งไปดูภาพเล็กกันมากเกินไปนะครับ เรามาดูภาพรวมใหญ่กันก่อน อย่างภาพรวมใหญ่ตอนนี้นะครับ อย่างที่ผมเคยบอกว่า อะไรว่าชาร์ตเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันมีการตกทะลุเส้นแดงนะครับ และมีการปิดเนี่ย แล้วมันกลายเป็นสีแดงเนี่ย คือมันมีโอกาสที่จะตกค่อนข้างสูง เพราะว่าในประวัติศาสตร์เนี่ยมันก็ทำมาน้อยครั้งมากเนาะ2 ปีจะเกิดครั้งหนึ่งนะครับ แล้วทีเนี้ยมันมาเกิดตรงนี้ แล้วอะไรครับ มันเกิดการอะไรครับ มันเกิดการตกลงมา เพื่อนๆบอกว่ามันคือการตกอย่างรุนแรงสำหรับผมยังนะครับ มันไม่ใช่การตกอย่างรุนแรงนะ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูว่าการตกอย่างรุนแรงเป็นยังไง ถ้าผมมาดูนะครับ แต่ก่อนนะครับ ตอนที่ Bitcoin มันขึ้นเนี่ย มันขึ้นมาประมาณนี้เนาะ ทีนี้ผมลองมาวางเทียบดู ปรับจากล่างสุดตรงนี้ขึ้นมาตรงข้างบนสุดตรงนี้ เป็นยังไงครับ พอๆกันเลยเห็นไหมทีเนี้ยเราลองมาเปรียบเทียบราคาล่าสุดกันดูบ้างนะครับปึ๊บทีนี้ทุกคนก็จะเห็นว่าถ้าผมลองมาเปรียบเทียบดู ปรับขยายให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ทีนี้ทุกคนจะเห็นว่าอะไร ถ้ามันเกิดการ crash อย่างเงี้ย เวลามันเกิดการ crash มันจะเป็นยังไง มันอาจจะมาถึงราคาตรงนี้ได้ อันนี้คือในกรณีของ worst case นะครับ ก็คือราคาจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ อยู่ที่ประมาณ 19,300 ผมมั่นใจเลยว่าผมออกคลิปนี้ไปอ่ะต้องมีคนหัวเราะหรือตลกแน่นอน แต่คือผมพูดว่ามันเป็น worst case เนาะ ผมไม่ได้บอกว่ามันจะเกิดขึ้นจริง แต่ถามว่าเป็นไปได้ไหม ถ้ามันตกหนักจริง ราคาตรงเนี้ยไม่ได้เวอร์เกินไปนะครับ ทีนี้ผมมาลองดูกันบ้างว่า เฮ้ย แล้วอะไรอ่ะที่มา support ไอราคาตรงนี้ของผม อ่ะ เดี๋ยวผมลองให้ทุกคนดูเส้นนี้นะครับ ถ้าทุกคนลองมาดูเส้นเนี่ย ทุกคนจะเห็นว่าเส้นเนี่ยเป็นเส้นที่ผมทำขึ้นมา แล้วส่วนมากกับ Bitcoin เวลามันเกิดการ crash เนี่ย มันจะชอบตกมากระทบตรงเส้นนี้แล้วเกิดการดีดขึ้นนะครับ ทีเนี้ยลองดูตกกระทบดีดขึ้น ตกกระทบดีดขึ้นนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดผมลองทำเส้นเมื่อกี้ใหม่ อ่ะ จากบอดย่อลงปั๊บแล้วผมลองเอาดึงมาลองวางดูนะครับปั๊บทุกคนเห็นภาพไหมว่า มันมีความใกล้เคียงกันมากที่จะตกมาประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมมองในมุมมองของวาฬที่เขาเล่นนะ ก็ ราคาที่ผมบอกให้คนช้อนเนี่ย ถามว่ามันคืออะไร มันคือ Golden Zone Golden Zone ของผมเนี่ยอยู่ตรงไหน Golden Zone ของผมเนี่ย อย่างที่ผมเคยยืนยันไปว่า Golden Zone ของผมมันคืออยู่ราคาประมาณนี้ นะครับ ทีนี้ผมได้มีการเลื่อนลงมาเพราะผมเห็นว่าถ้ามันเป็น worst case จริงๆ เนี่ย มันอาจจะตกมาถึง 19,000 ได้ ถามว่าวาฬเขารอช้อนยังไงนะครับ ผมจะบอกนักเรียนทุกคนเนาะ แต่ว่าเนี่ยทุกคนไปลองหากันเองว่าจะช้อนยังไงดี ให้ได้ถูกจุดนะครับ แต่ผมสามารถบอกได้ว่า จุดตรงไหนนะครับ มันคือเส้นแนวต้านแนวรับ ทีนี้ถ้าเกิดมาดูกัน ทุกคนจะเห็นว่า แนวต้านแนวรับที่ผมทำไว้เนี่ย มันจะมีอยู่ประมาณทั้งหมด 5 เส้น ซึ่งเส้นเนี่ย 37500 เนี่ย ลบทิ้งไปเลย เพราะว่าตอนเนี้ยมันทะลุมาแล้วนะครับ ซึ่งปิดแท่ง day ทะลุมาแล้ว โอเค แต่ทีเนี้ยเราจะมาดูว่ามันจะตกไปถึงไหนใช่ไหม เรามาดูกัน ตอนเนี้ยมันมีราคาหนึ่งก็คือ 36428 ซึ่งมันได้ทะลุมาแล้วนะ แต่เราก็ต้องรออะไรครับ รอมันปิดแท่ง day อยู่ดีถูกไหม ไอ้เส้นเนี่ย เส้นเก่าเนี่ย ที่เราเคยทำไว้เนี่ยครับ คือ Bitcoin อ่ะมันไม่สามารถปิดทะลุได้นะ ก็คือประมาณราคาประมาณ 36,200 เนาะ แล้วมันก็ดีดขึ้นมา ถ้ามันเป็นแบบ สมัยก่อนก็คือมันจะมีการ sideway ลง ซึ่งผมมองว่ามันอาจจะเป็นการ sideway ลงแบบนี้ แต่อะไรครับ ไอเนี่ยมันไม่ใช่การตกอย่างรุนแรงนะสำหรับผมอะ แล้วผมมองอะ ที่ผมมองเนี่ย ผมคิดว่ามันจะต้องเกิดการตกอย่างรุนแรงนะครับ ทีเนี้ยก็เลยโอเคมาลองดูกันว่า ถ้าเป็นราคาที่เราควรช้อนจะอยู่ตรงไหน จะมีอยู่ 3 ราคานะครับสำหรับผม 1 เลย 34538 2 33200 และสุดท้ายคือ 31710 อันนี้ผมเพิ่มมาเพราะมันเป็นแนวต้านที่ แท่งเทียนเนี่ยมันค่อนข้างมาชนบ่อยเนาะ ก็คือมันเป็นแนวต้านสุดท้ายที่ผมคิดว่าถ้าเกิดมันทะลุเนี่ยมันก็หยาบแล้วล่ะ ก็เพื่อนๆคนไหนที่คิดว่ามีคำถามอะไรก็ถามมาได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ผมมีกลุ่ม Open Chat ให้เพื่อนๆได้เข้าไปพูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็ ใครที่อยากเรียนนะครับ ก็แอดไลน์ด้านล่างนี้มาได้เลยเนาะ โอเคครับ โดยสรุปโดยรวมนะ Bitcoin เนี่ยมีโอกาสที่จะ sideway ลงนะครับ มาแบบนี้ แล้วจุดสำคัญที่เราต้องมองคืออะไรครับ คือ 31710 เนาะ แล้วทีเนี้ย แล้วแนวต้านที่ผมมองไว้เนี่ย ที่ผมว่าราคาที่น่าจะจับ จ้องเป็นพิเศษเนาะคือ 33200 กับ 31710 นะครับ ทีเนี้ยระหว่างก่อนที่มัน sideway ขึ้นหรือลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราไม่ต้องไปสนใจ พอมันมาถึงราคา 3 แนวต้านเนี่ย มันเป็นราคาที่ เราสามารถเริ่มเก็บ spot ได้แล้วนะครับ ส่วน future เนี่ย ถ้าไม่ชัวร์นะครับ มาเก็บ 33200 ก็ได้ มีโอกาสที่จะลงมาแตะข้างล่างเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ 2 เส้นนี้ แต่ถ้ามันเป็นเกิดการ crash ขึ้นมาจริงๆนะครับ หรือว่าเกิดการ mega crash ขึ้นมาจริงๆเนี่ย สิ่งที่ผมบอกคืออะไรครับ นี่เลยครับ 19เฉลี่ยประมาณ 20,000 ถึง 19,000 นะครับ ใครไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมไม่ได้ว่าอะไร แต่ไม่ต้องมาเม้นอะไรแย่ๆเนาะ ผมไม่อยากมานั่งอ่านเนาะ อันนี้ก็คือเพื่อนๆลองวิเคราะห์ดู ว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ไหม ว่าเวลามัน crash แต่ละรอบเนี่ย มันตกลงมาหนักแค่ไหนนะ เพื่อนๆก็ลองไปนั่งวัดดูก็ได้ครับ ผมวัดดูปุ๊บ 40% ผมวัดปุ๊บ 61% ผมวัดปุ๊บ 57% โอเค เป๊ะ พอดี ทีเนี้ยมันก็อยู่กับว่าใครจะเชื่อหรือใครจะไม่เชื่อนะครับ ผมยังมองว่ามันยังลงอยู่นะ แต่ไอ้ระหว่างลงเนี่ย ผมไม่รู้หรอกว่ามันจะ sideway ยังไงนะครับ แต่ราคาที่อาจจะน่าช้อนเก็บแล้วเนี่ย มันมาถึงแล้วนะครับ ทีนี้อาจจะมีเพื่อนๆบางคนคิดว่า โอเค ผมมองลง แล้วทำไมผมถึงให้ซื้อตรงแถวนี้เนาะ ก็เพราะแถวเนี้ยมันเป็นแนวต้านสำคัญนะครับ มันอาจจะไม่ได้เกิดการ mega crash ก็ได้ เพราะว่าจำนวนคนที่มาเล่น Bitcoin นะครับของปีเนี้ย2 ปีเนี้ยมันมีการเปลี่ยนไปแล้วนะจำนวนคนที่มาเล่น Bitcoin เนี่ยเยอะกว่าเดิมมากนะครับ เวลามันจะขึ้นไปเนี่ย มันค่อนข้างจะยากกว่าแต่ก่อนแล้วนะ มันจะต้องใช้กำลัง FOMO มากๆนะครับ ในการที่จะขึ้นลงขึ้นไปเนี่ย เพื่อไปแตะแสนดอลแบบที่บางกูรูเขาบอกเนี่ยมันจะมีแนวตรงแนวต้านอะไรขึ้นมาอีกเพียบเลยนะครับ ทีนี้ก็อยากให้เพื่อนๆลองคิดดูว่า แล้วการตกอ่ะ มันก็เหมือนกันนะครับ เวลาคนเข้ามาเล่นเยอะๆ เวลาเขาเห็นราคาเริ่มตกลงมาหนักๆเนี่ย เขาก็อาจจะมาช้อนตรงที่เขาเห็นว่าเป็นแนวต้านเหมือนที่ผมเห็นก็ได้ ซึ่งไอ้ตรง 31 เนี่ย โอเค น่าเล่นมากๆนะครับ แล้วก็ถ้ามันตกทะลุลงมาเนี่ย แน่นอนเลย 19324 เนี่ย เกิดแน่นอน mega crash แล้ว ก็ยังไงเพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่าคิดวิเคราะห์ตรงกับผมหรือเปล่า ยังไงก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ ส่วนคอมเมนต์แย่ๆไม่ต้องคอมเมนต์นะครับ มันเป็นมุมมองของผมเนาะ ผมวิเคราะห์ของผมอย่างนี้เนาะ โอเคครับสำหรับ Bitcoin แค่นี้นะ และแต่เอาคอยเนี่ยผมขอไปทำคลิปหน้านะ เพราะมันค่อนข้างเยอะนะครับ ที่คนขอมา โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ
This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Say please.